เป็นตะมันปิ้งบอก
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ
สวัสดีค่ะแม่ถินสวัสดีค่ะ
เรานะคะหลังจาก
ค่ะ สวัสดีเช่นกัน
ห่อขนม มานี่ก็ได้ห่อขนมค่ะ
สวัสดีจ้าป้ามีแดงสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เฮ็ดไปได้เออละ
แม่พี่น้อง
แบบนี้บ่เออละ
เดี๋ยวเราไปต่อคลิปหน้าบ้านลุงกันนะคะ
เห็นบ่
เพราะว่าเห็นตาชาญ
ฮะ
ถือไอ้
อ้าวห่อบ่เป็นบ
รถโต๊ะหมู่บูชามาเนาะ
่ ห่อโลด
เดี๋ยวเราไปต่อที่หน้าบ้านลุงนะคะ ดูคลิปเราได้แบบนี้
เนาะมา
โอ้มาก็ห่อมิซะใจเลยว่ะได้ห่อหน่อย
อร่อย
ได้ห่อหลายคือมือเทนนี่ใครอยู่ได้เนาะคนปันปันมีทัน
อันนี้มันไม่ได้คนปันนี่ไม่ได้คนห่อ
อันนี้มันห่อเดี๋ยวนี่เด้
แต่คนห่อ
มันก็เว้า
อันนี้ได้ห่อสามห่อหนึ่ง
ได้ห่อคือเดี๋ยวห่อสามห่อสี่ห่อสามห่อคือเดี๋ยวคำไปเอ็ดขันน้ำมนต์เด้เอ็ดขันน้ำมนต์ไม่ได้ เราก็ได้ผู้ดีเพอ เรามันถามของสอนเรา เรามีเอ็ดได้ก็ยิบ
เดี๋ยว ค่อยเอาพี่ครูเลยได้วันนี้เกิบนะ
จ้า
ไปต่อคลิปที่หน้าบ้านลุงก่อน ปะ
สวัสดีค่ะคุณพกามาศนะคะสวัสดีค่ะคุณ
ได้อันนั้นมา
เดี๋ยวเราจะลง
สำราญค่ะสวัสดีเช่นกันเด้อค่ะ
หาวิธีทางลงไลฟ์ก่อนแล้วเราจะกลับบ้านกัน ยังไงไลฟ์นี้นะคะไลฟ์นี้
ทำไมสวยได้ของก้อย
ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะกลับบ้านก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวให้ย่าอันนี้ ห่อเรียบร้อยแล้วสำหรับไลฟ์นี้
เฮ็ดครึ่งเดียวบ่เฮ้ย ฮะ
เจอกันไลฟ์หน้า
เฮ็ดครึ่งเดียวบ่
ซึ่งเดี๋ยวก็ได้แม่เพราะว่ามัน
5 นาที
ตัวนี้ก็เอาไปซื้อน้ำ
ซุกพอแห้งแล้วอันนั้นน่ะนึ่งข้าวปลาตองซุกซื่อๆดอก
เพนเหรอ
เออละข้าวชุกละ
สวัสดีค่ะคุณวันธนี
จ้ะ
อ่ะแม่พี่ก็ลงบอก
สวัสดีเช่นกันเด้อ
ลงก็ลงพร้อมเดี๋ยวเลย
ก้อยนี้ยังบ่ลง
เอาไหมห่อเป็นแล้วบ่
เด้เรียบร้อย
เออเออเออเดี๋ยวกระท่อมก็พังเลย
ขึ้นไลฟ์เดี๋ยวเลย
เจอหัวใจพลังบวกบวกมา
เดี๋ยวกระท่อมก็พังแล้วลูกลงตรงนั้นเลย
ถ้าไลฟ์เดี๋ยว อ่า
บอกโอ้เพื่อนก็ได้บอก
ไหม ก็หลายรอบแล้วเนาะ
สวัสดีค่ะคุณป้าคอง เช่นกันเด้อค่ะป้าคอง ด้วยกัน เป็นอย่างไรบ้างเนาะป้าคองหายดีหรือยังเนาะค่ะ
พี่ละก็เก็บขนมใส่อยู่นะคะ
เอาแต่มองมันใหม่ดิ
เออหยิบขันไหม
ไปจับมาปิดทำ
เออล่ะ
เจ้า
นี่ก็ลงแล้วไปขึ้นชนะแล้วไปขึ้นแล้วไป
ห่อขนมก็มีหลายชนิด
<laughs> ชนิดสั้นชนิดยาว
สวัสดีค่ะคุณกระบะสวัสดีเช่นกันเด้อค่ะ
ชนิดแหลม ชนิดไม่เหน็บเนาะ
คุณหูรัก
แซ่บแซ่บแบบนี้เนี่ย
โทสะนะคะ
สวยได้แบบนั้นเนาะ
มาให้กำลังใจแม่บุญถิ่นแล้วนะคะขอบพระคุณนะคะ
ขอนี้ล่ะ อย่างนี้มันเก่า
เอ้าเลือกอันนั้นแล้ว เลือกเงินที่เลือกมานะแล้ว จ้ะ ไม่ได้อันนั้นเพราะว่ามันเหลือน้อยถ้าหาลูกบมี
สวัสดีเช่นกันนะคะมาห่อข้าวต้มอีกแล้วนะคะ
เพราะว่าเบิ่ง
รอบบ่ายนะคะห่อข้าวต้มผัดนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่อยกับ มื้อนั้นน่ะเข้าไปตู้เย็นน่ะมื้อน่ะเขาโทรหาป้าไปโลดเขาว่าท่า 800 เขาก็ท่า800จ้ะ
สวัสดีค่ะคุณบัญญัตินะคะ
เออ
แล้วก็บัดนี้ก็เปิดบัญชีก็มีเงิน50 บาทเขาก็มือไปเปิดก็ค่อยออกเปิดนะแล้วก็เขาก็หักไปแล้วก็หักค่าไปที่เขาไม่เอา
เออ เออ
เจ้าอันนั้นเบิดละมาเอานี่เด้อ
เอาเขาเข้าละร้อย สามมื้อนะคนที่
นี่ละ
สวัสดีค่ะคุณแม่ดีนสวัสดีเช่นกันนะคะเอ็นตั้งแช่นะคะ
ค่อยน่ะ เออแล้วก็พอดีมาเพิ่นเอา
หมดแล้ว
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามากดไลค์กดติดตามให้สนิกกอกนะคะ
มื้อนั้นก็ไป เที่ยวไปที่มาเลยว่า ก็หักเวลา 500
ไม่มีอันจะห่อแล้ว
เฝ้าหน้าบ้านลุงนะคะ แต่ย่าหนิง
เออ
หมดอยู่บ่เอ่ย
ต้องเรียกมาห่อข้าวต้มนะคะก็เลยมา
แล้วเมื่อวานก็ 500แล้วก็พอดีไปเส้นมื้อนั้นน่ะเฮอละ
ครึ่งเดียวเลยเอสเดียวอ่ะ
เออค่ะมันนี่เด้
สวัสดี 3 ท่านนะคะ 57
300 เหลือ
เด้อ
ไลค์แล้วค่ะ
อยู่เงินละเหลืออยู่ 4,000
มาช่วยกันช่วยกันให้แม่ถิ่นได้ 100นะคะ
เงิน
เอาแล้วอันนั้น
สวัสดีค่ะคุณยงค่ะ
ไม่ได้นั้นถามนั้น
สวัสดีเช่นกันนะคะ
เออแล้วเขาเข้าไปเฮอบ้านละเมื่อวาน
อันแหลมก็แหลมเนาะเอ้ยเนาะ
เออ มาก
มามาเอามาทางนี้มาค่อยละเก็บตัวนี้เฮ้ยนี่
แต่อันนั้นเขาก็พอดีคำไม่เต้นเว้าเข้าที่เดียวที่นี้เจ้าเดียวพอดีเขาว่าเจ้าไปเอา 800
อืม
มาเคลียร์พื้นที่แม่ซู
แล้วก็พอดีเขาก็จ่ายอีกเอาเขาก็ก้อนนะนะแล้วก็เมื่อเขาไม่ลุงเข้าไปเจ้าผู้เดียวแล้วก็ผู้ไปฮือเขาอีกวันนี้นะเขาโอท่าวันนี้นะ
เอาถุงมาเสื้อขยะ
ไทยลงแล้วนะติ
นั่น
เอามาแปบก็มีเนาะอันนี้
งานเพื่อนละ
เอา
เขากินแมง
งานมือในกระเราชุ่มเนี่ยนะมือนะค่อยว่านี่
ตัวนี้ฮะ
ก็ที่เลิกกูเห็นอยู่กับที่หันนะ
เจ๊วันนี้ของมันมือสาวนะ อันปีไม่ต้องเรื่องปลาแล้วไม่เอามันยากก็แล้วแต่เจ้าดอกเขาก็ว่านี่ละ
ห่อข้าวต้มผัด
เออ
เราสร้างเอาเนื้อมาเลยสตุอุ้ยข้างๆก็ดีเลยนะ
รอบบ่ายห่อข้าวต้มผัด
ห่วยเนาะสมอง
เออเขาที่เขามาว่า
ไปว่า
กินทันคนว่านี่ละ
ไปว่า
ห่อข้าว
ไปว่าเราจะเสื้อที่ไป
ทิน
เออเขาพูดเขาก้อนตู้อยู่คนละ
เอากระสอบมาอันแม่นบ่ถังขยะอันนั้นน่ะ
ข้ามไป
อืม
อันกล้วยอันนี้ก็เอาไว้ในเลอเฮอโง่กินบ่
มาอีคนละวันนั่นแหละเขาไปเจ๊เขาได้มากินเหล้าใส่กับเราไปโลกเขาบอก
กล้วยอันนี้
เนาะ
เออเขาเลยอยู่พี่เจ๊เขาบอกนะเออไปอยู่งานไปดี
สวัสดีค่ะ คุณทิอารีนะคะ
บอกมาแล้ว
สวัสดีค่ะ คุณ
จะไป
วิภานีค่ะ
บ่ย่าสิ กล้วยนี้นะเอาเก็บไว้ในเลอ
เหมือนกันนะคะ
กินโลดกินโลดเอาโลดมันเหลือแล้ว
มีแล้วมันมีเบิดนี่แล้วจะเก็บจะเหม็นมันสกปรกนี่
อันนั้นนะ ผู้ใดให้อันไม่ยกไม่สูสูได้แห้งนะ
เอาน้ำมาเสิร์ฟขมิ้นกับส้มปล่อยนะไปหา
ให้ยาชูยกไหม
โอ้ได้น้ำมา
ก็ขมิ้นจะยกมา
ถ้าเสื้อถุงซื้อได้เสื้อน้ำอื่น
เสื้อสักหน่อย
เวลาตัวนี้นะนี่ มันยังดีอยู่นะเอาไปโฟกอันนั้นบ่ เออ
แล้วเราอยากไปจับฉลาก
มาจับเลย
เอานี่เอาไปโฟกโลด
สวัสดีค่ะคุณสาสิธรค่ะ
เอาเออนี่นี่นี่
สวัสดีเช่นกันนะคะ
ไม่ได้เปิด
พวกหลายก็ได้
สองเฮอแล้วก็บ่
โฟกหลายมันชุก
แล้วกินเบอร์หนึ่งเบอร์สองเฮอแล้วก็
มาเด้อมาเด้อค่ะมาอยู่ด้วยกันนะคะหลายช่องนะคะเขาลงไลฟ์หมดแล้วนะคะ
เอาจับคือกันยามเขาก็สอบมาเตยเตย
เหลือแต่แม่ถิ่นนี่แหละค่ะ
เตย
ยังไม่ถึง 100 นะคะ
มาเคลียร์พื้นที่เตย
อ้าวลุกแล้วแม่
นี่มองลูกเอานี่ล่ะ
ลาเทศบาลเป็นไปเก็บ
อันนี้เขาสอบ
กระดาษห่อของขวัญเหรอริบบิ้นผลึกอะไร
3ท่านนะคะตอนนี้
ใครจะเอาอ่ะ
เดี๋ยวฉันจะลุกแล้วนะ
ขึ้นเพิ่มแล้วพี่
มันมีแค่ในเฟนนี่ล่ะ
นี่เอาเอ๊ะ อืม
ฮอดมือแล้วบ่
ขึ้นแม่งอีสานเนาะ
เหาะแล้วบ่มันบอกบักเล่แล้วบ่
จังโมงยัง
มันเกิดอะไรขึ้นคะ
จังโมง จะได้
ไม่แค่
เวลา
งานเฮาอันเนาะอันนี้แล้วก็ไปละ
เอานี่
แห้งจนไม่เยอะ
มี 5 โมงหมดแล้วนะเลย
เออ5 โมง5 โมง
5 โมงเนาะยังพอดี
คือไม่ออกหลัง
เออ 5 โมง
มีก็สี่ห้ามีก็4
มันจังมีแดด
โมงเกินก็ได้ยาก
บอก5 โมง
5 โมงเนาะเดี๋ยวบอกมัน
ไปซื้อ
มันไปบอกมันกันเด้อ
ออกหลังก็ไปเป้เสื้อเขาแม่
บอกมันโซ่นะบักเล่นะเด้อ
เออเสื้อเขียวบ่
สีเขียว เขียวได้มัน
เขียว
อืม
<laughs> นึกว่าสิสีเหลืองนะ เขียวก็เขียวเมื่อยังละเป็น
ขอบคุณนะคะแอดข้าวแช่นะคะสวัสดีจ้าขอบคุณมันข้าวโอ้ย
ทำไมมันไม่อร่อยเนาะ
โอ้
มันเป็นยังไงอ่ะ
มันขึ้นเหม็น เหม็นแป้งเหม็น
เออน้ำมันบ่
แป้งแต่หู
ย่าง
เหม็น
คือบ่ดมมังกรค่ะ
เดี๋ยวกินแม่เป็นเรื่องจะขึ้นอยู่บ่ไปใส่
เพิ่นคือพากันหมักแบ่งเขา
อืม
นั่นนี่เนาะ
มันจะสูงแปลงอันนี้นะ
เป็ดคือหมัก
กินไม่เป็น
ไม่เขาดำเขาไม่กิน
ข่อยพัน
โอ้
โอ้กินขวา
บ่มักขาวดำ ว่ามันคือขาวๆขาวๆแซ่
อย่าลองของดีเด้อ
อืม
บกว่าค่ะ
เพราะว่าข้าวขาวเฮานี่ข้าวกอคอเลยข้าวกอ
เป็นหยังคือหมักพากันหมักเอาแบบนี้
มันเน่า
คอแล้วข้าวไหม้นี่นะปั้นแป๊บเดียวแล้วแซ่บ
อันนี้นะมันเน่า
อืม
มันหนาวมันเป็นกึ้นคือแมงเดียวแมงขี้สาบเนาะ
เฮ้ยมันเหิงแล้วมันค้างร้านอันนี้นะ
เอาก็มันเน่ามันเสีย
อืม
มันเป็นอันนี้มันแป้งมันเหิงแล้วมันเป็นอันนี้
เออมันค้างร้านเขามันเหิง
ลูกชายมาหาค่ะ
คือแบบแม่พิซซ่าเนาะ
มันค้างร้าน
เนาะขึ้นแบบนั้นล่ะ
นี่คือข้าวเห่า
ปกตินะมันจะอร่อยเด้อถ้าใหม่นะมันก็จะอร่อย
ข้าวเฮาและข้าวไหม้และข้าว กอคอไหม้แล้วแซ่บแต่ไอ้ขนมนั่นแหละ
เออมันไม่ได้มาไว้สีละ
โอ้ย
แล้วเอานี่บ่เสือบาทเนี่ยไอ้เผือก
แม่
อันนี้ละ
เอามาสปอยชะนีจี้ชะนีแล้วกัน เดี๋ยวไอ้เผือกเอาดู
รถไฟฟ้าอย่าง อย่างหัวตัว
เตย
นะฮะ
บอกมันมุ้ยกว่ามันมีใช่ล่ะ
ย่าสิ
นี่มันมีกี่หาผู้ป้าอยู่บ้านนี่นะ
ย่าหามาเจอ
อันนี้ครูหอนมีเยอะพอแล้วนี่
อืม
เบิ่งมันเสีย
อืม น่าเชื่อ
ถ้าเยอะปลาที่เลือกก็เอาไปแล้วก็เอารถมือ
เสียดายใส่แล้วเนาะ เสียดายใส่ขนมเด้
อืมเสียดาย
เออเสียดายอันต้องมะพร้าวอ่อนอย่างดีผมเอ้ย
เสียดายมะพร้าวเสียดายน้ำตาลเสียดายขนมเสียดายผู้อ่าน
เสียดาย พอหอมประกาศกินละ
มันเท่าเบิด
<laughs>
มันเน่าเบิดแล้ว
มันหมดอายุ
ไอ้ตะก้าวน่ะคือแซ่บอยู่
อืม กินเข้าไปแล้วโอ้ย ก็เป็นแบบนี้สูสูไม่เป็นกับกันบอกว่าวะ
คุณแต่ข้าวแช่
กินอันเดียวที่เพื่อนเรามีเบื่อ
ขนาดเขาเหรอ
ของมันเสีย
เออ
ถ้าเป็นไปได้ซื้อห่อข้าวต้มซื้อกล้วยแล้วก็ซื้อบาทอีก
มีข้าวต้มผัดนะแซ่บข้าวต้มผัดนะมันเป็นข้าวใหม่เลยแต่เนาะทั้งมันทั้งหวาน
อย่าเอานะอันนี้นะ
ก็ข้าวต้มผัดละเซอ
อืม
รู้จัก
อย่าเอาอันนี้นะมันเหม็น
เซ เอาไว้ให้คนแจกคนเจ๊
อุตส่าห์เอามะพร้าวอ่อนมาเอ็ดใจมันได้น่ะ
เออของคือแซ่บเหรอเฮ้ย
มาเลย
เอาข้าวอ่อนมาเอ็ดใส่เขาว่าจะแซ่บ
อือหือคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ
มองกับมองเพื่อหลาย มีที่